สวัสดีครับวันนี้ผมมาสอนแม่สี่นะครับแม่สี่เอ่อข้อหนึ่งข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไรทุกคนอ่านสิจงทุกคนอ่านที่ผมอ่านได้แค่จงผมผมอ่านแค่จงเท่านั้นนะต่อไปทุกคนอ่านไปเลยจงเติมทุกคนอ่านไปเลยจงเติมถ้าทุกคนไม่รู้ว่าคำนี้คือคำอะไรนี่คือถ้าสระเอกับสระอีเขาเรียกว่ามันเหมือนคือสระเอะนะครับตอเอะมอเติมจงเติมตัวเลขที่อะไรอ่ะจงเติมจงเติมตัวเลขที่หายส้มอะไรนะเอามาทุกคนไม่ต้องอ่านแล้วคืออันนี้คือผมอ่านง่ายมากอะคือทุกคนเริ่มท่องเลยผมจะท่องอ่ะทุกคนท่องเลยทุกคนจำได้ไหมสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้าสี่สี่สิบหกไปแล้วนะคืนนี้นะสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่หกยี่สิบแปดสี่ห้ายี่สิบเอ้ยสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสองเขียนสามสองสามสองเอ้าผมเขียนผิดอ้อจริงเหรอว่าผมก็แบบนี้นะสองแบบใหญ่ๆนะครับสี่แปดสามสองสี่เก้าสามหกนะทุกคนจำไว้นะอ่าอันนี้ต่อมาก็ต้องเป็นอันนี้นะครับอ่ะสี่แปดสามสองสี่เก้าสามหกสี่สิบเป็นสี่สิบเนาะอ่ะ สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ อ่า อ่ะเขา อ่ะทุกคนอ่ะ เออมาก่อน อ่ะทุกคนลองอ่านอันนี้อ่านเลยนะ จงเขียน อ่ะทุกคนไม่ต้องอ่านหรอกแค่รู้ก็รู้แล้วอ่ะ อ่านผิดไม่เป็นไรครับผมอ่านมั่วๆน่ะล้อเล่นนะผมไม่ได้อ่านมั่วหรอกผมอ่านแบบ ล้อเล่นนะ จะได้ไหมครับ สี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่ห้ายี่สิบ สี่เจ็ด ยี่สิบสี่นะ สี่เจ็ดยี่สิบสี่ โอ้ผมคิดผิด สี่เจ็ดยี่สิบแปดนะครับทุกคน สี่เก้าสามหกนะ สี่แปดสามสอง อ่ะ หุย มันมองไม่ชัดใช่ไหม สี่สี่สิบหก อันนี้ก็ยี่ สี่หกยี่สิบสี่ครับ ทุกคนจะลอกก็ได้นะ เสร็จยังเตชิน เสร็จยังพี่เต เสร็จยัง
ยัง อาดิดาส
พี่เตไปดูอาดิดาสตรงนั้นไป ไปดูตรงนั้นไปอาดิดาสอะ
อาดิดาสคืออะไร
เราเล่นนะไปดูไปดูข้างนอกเถอะ ฉันกำลังสอน ฉันกำลังสอน คนที่ไม่รู้ ที่ คนโง่เราเราเล่นนะ มามาต่อมาต่อ อ่ะลูก เอาไปปิดประตูก่อน อ่ะมาแล้วนะครับทุกคนไป อ่าถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ย คือทำเหมือนเดิมที่ผมสอนนะสำหรับคลิปนี้ก็ลืมตัวตามไปก่อนบ๊ายบาย